องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพดีสู่วิถีชีวิตสมุทรปราการ หลักสูตรอาสาพัฒนาพึ่งพาได้มุ่งหมายสุขภาพดีประจำปี 2563 รุ่นที่ 8 ที่ห้องประชุมโรงแรมกอลันตาสุวรรณภูมิถนนกิ่งแก้วตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ จัดโครงการเสริมสร้างสุขภาพดีสู่วิถีชีวิตสมุทรปราการ หลักสูตรอาสาพัฒนาพึ่งพาได้มุ่งหมายสุขภาพดีประจำปี 2563 รุ่นที่ 8 ขึ้น เพื่อเสริมสร้างความรู้และพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านจังหวัดสมุทรปราการ อสม รวมถึงประชาชนทั่วไปให้มีความรู้ในการป้องกันโรคติดต่อต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสามารถดูแลสุขภาพของตนเอง สามารถให้การรักษาพยาบาลให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอบางเสาธงกว่า 300 คนเข้าร่วม มีวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการมาให้ความรู้และแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 และวิทยากรจากกลุ่มแพทย์ทหารเรือโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ามาให้ความรู้เรื่องการฟื้นคืนชีพ การปั๊มหัวใจด้วยเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การป้องกันโรคติดต่อที่อาจเกิดขึ้นในท้องถิ่นและชุมชนต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในปัจจุบันประเทศไทยได้ประสบปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ทั้งในด้านการสาธารณสุขเศรษฐกิจและสังคม ประชาชนมีความจำเป็นที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการดำเนินชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากการติดต่อของเชื้อไวรัสโควิด -19 เกิดภาระค่าใช้จ่ายจากการครองชีพ มีภาวะความตึงเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตใจ และส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายตามมา จึงเป็นปัญหาและอุปสรรคต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตรวมถึงการป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อให้แก่ประชาชนในจังหวัดสมุทรปราการ โดยหลังจากฝึกอบรมตามหลักสูตรอาสาพัฒนาพึ่งพาได้ มุ่งหมายสุขภาพดีประจำปี 2563 แล้ว นายชนสวัสดิ์อัศวเหมประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินทางมาเป็นประธานในพิธีมอบกระเป๋าอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ลงทุนจัดซื้อด้วยงบส่วนตัวประกอบด้วยอุปกรณ์ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย เครื่องชั่งน้ำหนัก สายวัดรอบเอว สายวัดความสูง เครื่องคิดเลข ยาสามัญประจำบ้าน เจลแอลกอฮอล์และหน้ากากอนามัย พร้อมคู่มือความรู้ในการป้องกันโรคระบาด ให้เจ้าหน้าที่อสมชำนาญการสำหรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อให้ประชาชนชาวสมุทรปราการได้รับประโยชน์สูงสุดต่อไป โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วม
มีมาให้สำหรับทุกคน แล้วก็ทุกปัญหาที่มาร่วมบันทึกภาพกิจกรรมโครงการเสริมสร้างสุขภาพดีสู่วิถีชีวิตสมุทรปราการประจำสะดวกรวดเร็วแล้วก็ราบรื่นมากๆเลยนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังมา ว่าถูกใจมากๆแน่เลย ถ้าท่านบังเอิญนั่งอยู่ใกล้กันและภาพแบบไหนเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
Audio Jungle.